สายการแข่งขันด้านศิลปะและวัฒนธรรมสร้างสรรค์ครับจากทีม Skr back dev duck จากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลครับ
Next, let's another winner from the Future of Creative Arts and Culture category, Team SKR Back Def Duck from Sakon Rat Yanukun School.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครั บ
Please give them an applause.
เชิญเลยครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ทุกท่านรู้จักคำสุดทรงพลังที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ไหมครับ ผมเชื่อว่าในยุคนี้คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของภาคอีสานล่ะครับ เช่น พวกผ้าคามเนื้อโคขุน พวกท่านก็คงจะเคยเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เพิ่งจะมาเกิดขึ้นเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่วัฒนธรรมเรานั้นได้สืบสานกันมาตั้งแต่ช้านาน ที่เป็นรากฐานและเอกลักษณ์ของปวงชนชาวไทยนะครับ และรู้ไหมครับว่าในทางกลับกัน ถ้าเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ได้รับการส่งเสริมดีพอ วัฒนธรรมเหล่านั้นก็อาจจะสูญหายไปตามกาลเวลาใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ที่เราจะปล่อยให้วัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของเรานั้นสูญหายไปตามกาลเวลา ดังนั้นพวกเราที่เล็งเห็นปัญหาจึงค้นพบวิธีการแก้ปัญหา และได้ทำการสร้างเกมที่มีทำให้พวกเราสามารถเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมอีสานได้เป็นอย่างดี พวกเราขอนำเสนอเกมที่มีชื่อว่าอีสานเจอร์นี่ครับ การผจญภัยแห่งวัฒนธรรม
ต่อมาครับก็คือวัตถุประสงค์หลักๆของเกมครับก็คือเกมของเรานะครับจะสร้างมาเพื่ออนุรักษ์ แล้วก็ส่งเสริมวัฒนธรรมของภาคอีสานครับ อย่างต่อมาก็คือการเรียนรู้ผ่านความสนุกครับ ถ้าพูดถึงเกมก็ต้องพูดถึงความสนุกครับ ซึ่งเกมเราก็ได้ทำให้ผู้เล่นนะครับได้สนุกแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับภาคอีสานด้วยครับ ต่อมาก็คือการส่งเสริมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับ ในตัวเกมของเราจะใส่ฉากต่างๆ เป็นสถานที่จริง ๆ ของภาคอีสานครับ เพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับบรรยากาศของสถานที่จริงครับผม ต่อมาก็พูดถึงหลักการเกมเลยครับ
ต่อไปนะครับก็คือระบบเกมของเรา เกมของเราเป็นเกมแนว RPG Top Down นะครับที่ผู้เล่นจะต้องแก้ไขปริศนาเพื่อไปยังด่านต่อไป และในเกมแบบนี้นะครับเราก็ต้องมีอุปสรรค ซึ่งตัวอย่างอุปสรรคของเรานะครับก็จะเป็นพวกบ่อน้ำถ้าผู้เล่นของเราเดินชนบ่อน้ำนะครับหัวใจของผู้เล่นเราก็จะลดไปหนึ่งดวง และเมื่อลดจนหมดนะครับก็จะ over แล้วเราก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ในทันที เกมของเรานะครับเปิดให้ผู้เล่นสามารถสำรวจได้อย่างอิสระ เพื่อที่ผู้เล่นจะได้สามารถคุยกับ NPC เพื่อแก้ไขและไขปริศนาไปสู่ด่านต่อๆไปได้ และเรายังมีจุดเด่นของเรานะครับก็คือระบบการเรียนรู้ที่เมื่อผู้เล่นทำการ interact กับวัตถุในฉาก วัตถุในฉากก็จะแสดงรายละเอียดกันมา เช่น พืชพันธุ์ไม้หรือว่าชนิดของสัตว์ต่างๆนะครับ
นะครับกระบวนการเริ่มต้นการพัฒนาของเรา พวกเราเริ่มต้นจากการศึกษาหาข้อมูลตามแหล่งวัฒนธรรมต่างๆของจังหวัดสกลนครครับ โดยพวกเราได้ออกแบบกราฟิกเสียงและตัวละครหลักของเราเป็นผู้ชาย เพื่อสามารถเข้าถึงได้กับเด็กรุ่นใหม่ในปัจจุบัน โดยเราพัฒนาเกมโดยการใช้ Unity ที่เป็นโปรแกรมที่มีความใช้งานง่าย และมีcommunity ที่หลากหลาย พวกเราวางแผนเผยแพร่เกมผ่านแพลตฟอร์มเกมออนไลน์ต่างๆครับ
ต่อมาก็คือผลที่เราจะคาดหวังครับ คือเราคาดหวังกับเกมของเรานะครับ ก็คือเราหวังว่าเกมของเราจะทำให้ผู้เล่นได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆของภาคอีสานครับ แล้วก็อีกทั้งยังเป็นการสร้างส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของภาคอีสานให้เป็นที่รู้จักกันทั่วถึงด้วยนะครับผม
และสุดท้ายนะครับ เราขอฝากคำขวัญของเกมพวกเราไว้ นั่นก็คือ สืบสานศิลปะ สร้างสรรค์ วัฒนธรรมนำพาสู่ความยั่งยืน ขอฝากอีสานเจอร์นี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ กับทีมที่ชนะเลิศนะครับ จากสายการแข่งขันด้านศิลปะ และวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะครับ จากทีม SKR Back Dev Duck จากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนั่นเองครับ
ครับผม
ครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอเชิญ commentator ของเรานะครับ ท่านแรกเลยครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร ทอแสงรัศมีถีทาแก้ว จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ขอเรียนเชิญครับ
First, we'll hear from Assistant Professor Dr. Tosang Rasami Titagel, Assistant to the President for Corporate Communication, King Mongkut's Institute of Technology ลาดกระบังครับผม
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ ในการที่จะแสดงให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความสนใจในประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากจะสืบสานวัฒนธรรมผ่านดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะ อาจารย์มีคำถามแรกก่อนค่ะ ว่าน้องมีแผนที่จะสร้างการเพิ่ม Interact กับ User หาความร่วมมือกับเครือข่ายใด การที่จะทำให้ Target User
เราต้องการจะร่วมมือกับโรงเรียน คุณครูนะครับ จุดด้อยตรงไหนบ้าง และพวกเราจะนำไปปรับปรุงนะครับ และถ้าถึงขั้นในเกมของเรานั้นมีความดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะนำไปสู่ชุมชนจังหวัดนะครับ เพื่อให้คนสามารถลองเล่นเกมของเราได้ และเป้าหมายของเรานะครับ ก็เพื่อที่จะให้ผู้คนรุ่นใหม่นั้น สามารถซึมซับวัฒนธรรม และก็อนุรักษ์วัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของเราไว้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ มีไหม เกรงไปหมดแล้วนะคะ <laughs> นะคะจริงๆแล้วเนี่ยการทำเกมแบบนี้มันดีมากเลยค่ะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า Open Innovation นะคะถ้าเกิดว่าน้องใช้แนวคิดเนี่ยค่ะแทนที่ว่าเราอาจจะแอบกักว่าไม่ให้ใครมายุ่งกับความลับ หรือวิธีการพัฒนาเกมของเนี่ยเราอาจจะใช้แนวคิด Open Innovation ก็คือเราเปิดค่ะให้ User เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเกมพัฒนาคอนเทนต์ของเรา สามารถที่จะ create story เรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนคร แล้วก็พัฒนาเหมือนสมัยก่อนที่เราเล่น Minecraft อย่างเงี้ยค่ะเราก็สร้างเมืองไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกมของเราทรงคุณค่าแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดสกลนคร หรือว่าแบบของเกม แล้วก็เดี๋ยวคณาจารย์ผู้บริหารในห้องนี้อาจจะไปร่วมกับกระทรวงอวไปหา ข้อหนึ่งก็คือการหาคอน กลับมาทางนี้เลยค่ะ <laughs> นะคะโฆษกรัฐบาลมานะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเราก็ยังจะใช้เป็น e-sport นะคะ ก็แนะนำว่าเดี๋ยวเราลองไปนำเสนอกับค่ายนะคะค่ายอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะได้มามีส่วนร่วมแล้วก็สร้างเครือข่ายพัฒนาให้ไปตามเป้าหมาย สืบสานวัฒนธรรมโดยคนรุ่นใหม่ที่วางไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครั
Thank you very much.
บ และขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทอแสงรัศมีถีทาแก้ว จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวุฒิพงษ์ชินศรีอธิการบดีฝ่ายทะเบียนมหาวิทยาลัยรังสิตครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ ผม
Please welcome Assistant Professor Dr. Wuttipong Chinasi, Vice President for Registration of Rangsit University.
ครับก็เป็นอีกหนึ่งเด็กนะครับที่น่าสนใจในของเกมนะเดี๋ยวนี้การเรียนการสอน เรียนไปเล่นไป นะครับ คราวนี้เนี่ย ไอ้เนื้อหาของเกมเนี้ยนะครับ มันมีอะไรที่น่าสนใจอันนี้เป็นคำถามว่าทำให้เราอยากติดตามที่จะเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆผมขอถามคำถามนี้ก่อนครับ
เกมของเราก็เนื้อเรื่องอยู่นะครับ เนื้อเรื่องเกมก็คือ เด็กหนุ่มตัวเอกนะครับ เป็นเด็กหนุ่มที่มาจากเมืองกรุงที่ต้องกลับไปอยู่บ้านตา ไปทำธุระที่สกลนครนะครับ เมื่อในวันหนึ่ง เขาได้ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าโทรศัพท์ของเขาหายไป พร้อมกับมีจดหมายเขียนอยู่ข้างเตียง แม่นะครับ เขาบอก ส่วนต่างๆ แล้วก็แสง นะครับ แล้วเมื่อมาถึงด่านสุดท้ายนี่ก็คือฉากจบ ก็จะมีบอกเล่าปมว่าทำไมพระคาแมนถึงเกี่ยวข้องอะไรกับภูผานะครับ ซึ่งมีข้อคิดด้านศีลธรรมแล้วก็ความดีแฝงอยู่
โอเคครับ ก็พอทราบเนื้อเรื่องแล้วนะครับ คราวนี้ระยะเวลาในการเล่น ไหร่ครับ
ถ้าสมมติ นาทุกอย่างได้แบบรวดเร็ว ก็คิดว่าใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาที ถ้าข้าม skip เนื้อเรื่องที่เป็น cutscene นะครับ 10 นาทีก็จบได้แล้ว
โอเค อันนี้จริงๆจะบอกว่าเรามุ่งเน้นเพื่อให้เกิดการรู้และผู้เข้ามา สิ่งที่เราอยากจะสื่อสารเนี่ยมัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา จะทำยังไงให้แพลตฟอร์มเนี้ยมันยังอยู่ได้ มันยังต่อยอดได้ มีเงินมาพัฒนาต่อนู่นนี่ มันต้องมีจุดที่จะทำให้คนเล่นเกมเนี่ยเล่นเกมนี้ซ้ำเรื่อยๆนะครับ ผมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ